สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องซีนนะคะ จุภาภัค ธนกิจมาเป็นเด็กฝึกงานที่ Loxley Orbit ค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ เรียนอยู่คณะบริหารธุรกิจค่ะ สาขาการจัดการค่ะ 4 เดือนแล้วค่ะ ได้ความรู้ใหม่ๆเยอะมากเลยค่ะแบบจากเรื่องที่หนูไม่เคยรู้ไม่เคยได้ใช้อย่างพวก Google Workspace เนี้ยค่ะ หนูไม่รู้เลยว่ามีการใช้งานยังไงบ้าง แล้วได้มาฝึกงานที่นี่ก็ได้ใช้ทุกวันเรียนรู้กับมันทุกวัน ก็เริ่มใช้เป็นได้ความรู้อะไรใหม่ๆเยอะมากเลยค่ะ เครื่องมือที่หนูชอบก็ Calendar ค่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่า Calendar มันทำให้ชีวิตหนูแบบเป็นระเบียบชีวิตหนูแบบสบายขึ้นอย่างหนูมาทำงานที่นี่ใช่ไหมพี่ดิวก็จะ assign งานหรือว่านัดหนูประชุม ก็จะเชิญหนูมาใน Calendar แล้วหนูก็จะรู้ว่าวันนี้หนูต้องทำอะไร ว่าหนูจะชวนเพื่อนหรือว่าทุกคนเข้ามาใน Calendar หนูก็จะเชิญคนที่เกี่ยวข้องมาเห็นกิจกรรมนี้ หรือเขาก็จะแจ้งเตือนล่วงหน้าทำให้เราแบบ รู้ว่าวันนี้ทุกๆวันเราต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวันค่ะ เปลี่ยนไปเยอะ เปลี่ยนไปเยอะมากค่ะ อย่างเช่น การแชร์งานร่วมงานกันทำก็สะดวกสบายมากๆ อย่างหนูก็มหาลัย ใช้ Google Doc อะค่ะ เวลาเราพิมพ์งานหรือว่าจะช่วยกันทำงานเราก็จะแชร์ไฟล์ เชิญทุกคนมาทำงานแล้วก็ ทุกคนอะสามารถเข้ามาทำงานในเวลาไหนก็ได้ ไม่ต้องรอใครแล้วเวลาบันทึกไฟล์อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะบันทึกไฟล์ให้มัดเลยเราไม่จำเป็นต้องคอยห่วงว่าบันทึกหรือยังหรือเก็บไฟล์งานไว้ที่ใคร ก็อยากเชิญทุกคนนะคะมาใช้ Google Workspace เพราะว่ามันมีประโยชน์มาก แล้วมันตอบโจทย์กับทุกเพศทุกวัยเลย เราเป็นนักศึกษาเป็นนักเรียนอะไรเงี้ยเราก็ใช้ของ Google Education ก็จะตอบโจทย์อย่าง Google Form Gmail Doc Sheet อะไรเงี้ยค่ะ ที่เราแบบต้องใช้อยู่ตลอดเราสามารถแชร์กันทำได้เลย เราแบ่งงานกันทำแยกไฟล์แล้วมารวมไฟล์อะไรเงี้ยไม่ต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากก็เลยแบบอยากเชิญทุกคนมาใช้กันเยอะๆ เพราะมันสะดวกสบายมากๆจริงๆค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ